เพื่อรสชาติ ถูกปากเขานำนะ ถูกปากเขานำถูกปากเขานำ มัน อ่าบ้านเฮาเอิ้นมันแก้วเนาะอีสานบ้านเฮามันแก้ว มันแครอท เหมือนกันกับบ้านบ้านเราค่ะที่นี่เขาปลูกเองนะคะ ที่ออสเตรเลียในรัฐนิวเซาท์เวลส์ แต่เขาปลูกที่ไหนไม่เห็น หัวก็คือกันกับบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง เอ่อก็กิโลละประมาณ ประมาณหาเหรียญอยู่เลยค่ะ ห้าหกเหรียญอยู่นะคะร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทบ้านเรา ไลฟ์นี้ก็จะลองทำไฮไลท์ดูแต่เมื่อวานทำเยอะเกินเพราะว่าขึ้นไปยี่สิบกว่านาทีวันนี้ก็จะน่าจะมาประมาณสิบนาทีนี่แหละค่ะ ขั้นตอนการ ทำผัดหมี่ มันโอ้โดนแล้วโดนแล้วพี่น้องลืม เส้นหมี่ลวกไม่นานนะคะลวกประมาณน้ำร้อนๆก็ ลวกประมาณนาทีหนึ่งพอเส้นอ่อนก็พอแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็น ถ้าถ้าลวกนุ่มนิ่มไปเส้นเขาจะขาดอันนั้นก็อันนี้ก็ลืมอยู่นะคะ คุยลืมนะพี่น้อง เอากุ้งลงไปกุ้งใช้กุ้งแบบ แกะเปลือกพร้อมปรุง กุ้งตัวเล็กใหญ่ก็แล้วแต่ชอบนะคะท่านผู้ชม ยังไม่ได้ใส่อะไรนะคะยังไม่ได้ปรุงรส ไข่ มีสองแพร ใส่ใช้ไข่สามฟองเพราะว่าไข่ฟองไม่ใหญ่ ผงเกลือปรุงรส สิบจักหน่อยมันไม่ได้ลงเยอะนะคะ นัวนัวค่ะ นัวแบบ แบบกลมกลมนะ chicken salt กุ้งซื้อแบบ ที่เขาบรรจุถุง แช่แข็งไว้แล้วนะคะแช่เย็นแช่แข็ง ไข่กะตีพ่อให้แตกซื่อๆนี่แหละพี่น้อง ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ใส่ลงไปนิดหน่อย โอ้ยพี่ลืมดูลืมดูหน้าจอโทรศัพท์น้องพิม เดี๋ยวนะคะ ว่าจะทำไฮไลท์ ไม่พี่น้อง เพราะว่าลักษณะการตั้งกล้องเนาะ กล้องหน้ากล้องคว่ำลง หน้ากล้องคว่ำคว่ำลงฟ้าพิมพ์กินแซบพิมพ์สตอรี่ เอาจักจานน้องพิมพ์เอาจักจาน อ่าพอไข่เริ่มสุกก็จะใส่